ครับ ช่วงสุดท้ายนี้นะครับเรายังมีอีกหนึ่งบทเพลงนะครับจากศิลปินสังกัด I AM และ True Fantasia นะครับ
ครับผมวันนี้เชื่อว่าหลายคนเป็นแฟนๆของ True Fantasia กัน วันนี้เข้ามากันทั้งหมด 6 คนด้วยกันนะครับ ด้วยเพลงที่มีชื่อว่าด้วยรักของพ่อนะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับนนท์เบส ต้นพัชชา เนส และแอน
เชิญครับ
AF ครับ เชิญเลยครับ
ใส่เสื้อดำเหรอ
จะมีไหมใคร ที่เป็นในทุกอย่าง คอยปกป้องไม่ห่างและไม่มีทางจากไกล ทุกครั้งที่เราเผชิญปัญหาก็พร้อมจะพาเราเดินฝ่าไป คนที่หายใจ เป็นเราอยู่ทุกนาที
จะมีไหมคน ที่ทนด้วยหัวใจ ไม่ว่าแลกอะไรแค่ขอให้เราได้ดี คนที่คอยฉุดเมื่อเราไม่ไหวให้ลุกขึ้นใหม่และลองอีกที คนคนนั้นมีตัวตนและอยู่ไม่ไกล
รักที่มาจากหัวใจ
รักที่อยู่ในสายตา รักที่จริงกว่ารักใด ชีวิตคนนี้โชคดีที่มีพ่อ รักที่ไม่ต้องขอ ก็มีให้จนล้นใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างใหญ่ ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ด้วยรักของพ่อ
นานนานเท่านาน พ่อพูดด้วยการทำ คำว่ารักทุกคำให้รู้ให้ดูกับตา
เพราะพ่อยื่นมือประคองเอาไว้ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่ใจอ่อนล้าเราจะพบว่ามีคนที่อยู่ไม่ไกล
รักที่มาจากหัวใจ
รักที่อยู่ในสายตารักที่จริงกว่ารักใด ชีวิตคนนี้โชคดีที่มีพ่อ รักที่ไม่ต้องขอ ก็มีให้จนล้นใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างใหญ่ ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ด้วยรักของพ่อ ชีวิตคนนี้ โชคดีที่มีพ่อ รักที่ไม่ต้องขอ ก็มีให้จนล้นใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างใหญ่ ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ชีวิตคนนี้ โชคดีที่มีพ่อ ยิ้มได้และไม่ท้อ เพราะยังมีกำลังใจ แผ่นน้ำแผ่นฟ้า ที่ใครว่ากว้างใหญ่ ไม่เคยกว้างกว่าอ้อมแขนที่โอบไว้ ด้วยรักของพ่อ
ขอบคุณมากครับน้องๆคุยกันก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะขยับมาใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ
เข้ามาใกล้กันนิดนึง ครับด้วยรักของพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณให้ผมมายืนฝั่งน้องนนท์คุณเป็นฮอบบิทนะดิ
เอาก็เมื่อกี้เห็นเดินปรีเข้าไปเลยเราก็อยากจะ
ยืนห่างๆแล้วกันนะโอเคฮะ
แหมเว้นระยะเลยนะฮะ
ครับ
วันนี้นะฮะต้อนรับนะฮะน้องนนท์น้องเบสนะครับจาก The Voice ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีน้องต้นพัชชาเนสและแอร์จาก
ครับ
Academy Fantasia
ใช่ครับนิดนึงจริงๆเพลงนี้เราอาจจะคุ้นๆนะครับเพราะว่าเราได้ยินกันบ่อยด้วยแล้วก็เหมือนว่าจะมีพัชชากับต้นที่เคยร้องเพลงนี้มาก่อนหน้านี้หรือ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เปล่าครับ
ใช่ครับ
อารมณ์ตอนนั้นที่เราร้องกับตอนนี้แตกต่างกันยังไงไหมฮะความรู้สึก
จริงๆ โอ้โหต้อง เล่าก่อนว่าด้วยรักของพ่อเนี่ยเป็นเพลงที่ทำขึ้นมาเมื่อวันพ่อปีที่ผ่านมาค่ะ
ลำบากเลยไหม
ปีที่แล้ว
ครับ
ก็ร้องคู่กันกับต้นนะคะ
ครับ
แล้วก็นำมาขับร้องใหม่ เป็นเวอร์ชั่นที่รวมศิลปินจากทั้ง I Am แล้วก็ True Fantasia ด้วย ความรู้สึกต่างมาก
ต่างมาก
ต่างมากๆค่ะคืออย่างตอนที่เราร้องปีที่แล้วก็จะ
ใช่
รู้สึกว่าเราซาบซึ้ง
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะตอบแทนพระคุณเรารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ แล้วก็รู้สึกดีใจจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าพอกลับมาร้องใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 14 ตุลาก็ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปเยอะ
โอ้ลำบาก
ใช่ครับคือตอนที่ร้องครั้งที่แล้วเนี่ยเนื้อหามันเป็นเหมือนเราร้องให้กับคุณพ่อของเราเองแต่พอมาครั้งนี้เนี่ยมันคือเหมือนเป็นคุณพ่อของคนไทยทั้งประเทศอะไรเงี้ยครับซึ่ง
ครับ
โหมันความรู้สึกเราแตกต่างกันมาก ใช่
ครับผม
ทำอารมณ์ลำบากเหมือนกันนะในการร้องใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนจากอารมณ์ที่เราเคยร้องในเพลงเก่าไหมฮะในเวอร์ชันเก่าไหมครับพัชชา
เปลี่ยนมากด้วยค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเราอัดกันวันที่ 14 ตุลาซึ่งผ่านไปเพียงวันเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ ความรู้สึกมันยังเข้มข้นอยู่มากอะค่ะ แล้วก็พอมารวมตัวกันเยอะๆเราก็จะยิ่งได้รับความรู้สึกของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะต้อง บอกคอยเตือนกันและกันเองเนาะว่าต้องพยายามตั้งสติให้ดีในการร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พันรู้สึกว่าเป็นหนึ่งครั้งที่พวกเรามารวมตัวกันแล้ว ร้องเพลงพร้อมๆกันออกมาแล้วมันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกจริงๆ ความจริงใจมากๆของศิลปินทุกคนบนเวที
ครับผมด้วยรักของพ่อเพลงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีศิลปินรุ่นอื่นร้องด้วยไหมหรือจะเป็นในเซสนี้ครับ
โอ้มีทั้งค่ายเลยค่ะจริงๆทั้งสองค่ายเลยด้วยก็คือTrue
ทั้งค่ายเลยนะ
Fantasia ซึ่งเป็นนักล่าฝันค่ะ แล้วก็ฝั่ง
ครับ
I Am ด้วยที่เป็น The Voice กับพี่ ETC
พี่ The Voice แล้วก็พี่ ETC ครับ
ทุกรุ่นเลยเนาะ
ครับ ใช่
ETC มาด้วย
ใช่
โอ้นี่ต้องสมาชิกเยอะมากเลยเพียบจริงๆเว้ย
ตอนนั้นก็ประมาณ 60 กว่าชีวิตได้ค่ะใช่
60 กว่าชีวิตนะฮะ
ที่กำลังจะบอกว่า600กว่าไม่ถึง
เอาไม่ถึง
ไม่ถึง
เอา 60กว่าพอนะฮะ
ค่ะ
นะครับทีนี้มาถามคนอื่นๆบ้างเนาะอย่างพัชชากับต้นเคยร้องแล้วนะอย่างน้องนนท์แอนเบสเนสเนี่ยรู้สึกไงบ้างครับที่ต้องมาร้องเพลงนี้ตอนนี้ฮะ
ช่วงเวลานี้นะครับ
จริงๆ เพลงนี้ในวันที่ 14 ตุลาที่เราร้องกันเนี่ยนะคะก็คือ
หน้าขาวเลยอะ มองไม่เห็นเลยอะ
เป็นความแบบร้องพร้อมกับร้องไห้ไปด้วยนะตอนที่เราร้องนะคะ
ต้องซูมหน้าอย่างเงี้ย
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอย่างวันนี้ที่ร้องเนี่ยก็ยังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็แอนว่าความหมายจะเปลี่ยนไป เพราะว่าตอนวันนั้นที่เราร้องเนี่ยเราจะรู้สึกโศกเศร้า แต่วันนี้ความหมายจะบวกขึ้นเหมือนเป็นการให้กำลังใจคนที่ได้ฟังและรวมถึงตัวเราเองว่าเราต้องเข้มแข็งและอยู่ยังไงให้พ่อรู้สึกว่ามองจากมาจากข้างบนแล้วรู้สึกสบายใจที่ลูกๆอยู่บนได้ เพราะฉะนั้นแอนว่าทุกคนก็ต้องเข้มแข็ง เหมือนกับทุกๆเพลงที่หลายๆคนได้แต่งออกมา
ออร่าเป็นปัง
เราต้องทำให้มันเกิดขึ้นด้วยค่ะ ไม่งั้นเพลงเหล่านั้นก็จะไม่มีความหมายเหมือนกันค่ะ
สำคัญมากๆนะตรงนี้ครับ เพราะว่า หลังจากที่ทุกคนได้ฟังไปผมว่าก็จะเป็นกำลังใจนะเป็นความรู้สึกดีๆ ที่จะช่วยทำให้เราเดินตามทางพระปณิธานของพระองค์ท่านต่อไปได้นะครับ
ครับผมเอาล่ะแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยว
ครับ
ปาล์มกับแม็กก็จะขอลาไปพร้อมๆกับน้องๆนะครับจาก I Am แล้วก็
ทุกคนเลยนะครับ
True Fantasia เลยก็แล้วกันนะครับแต่ว่าบอกก่อนว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะมีงานเหมือนเดิมนะที่นี่นะครับ
ครับ ถูกต้องฮะ
มากันได้เลยนะครับมีงานจากดีเจจากคลื่น95นะฮะ
พรุ่งนี้จะมาร่วมร้องเพลงสวรรค์ใจร้ายนะครับพร้อมมีแขกรับเชิญที่สานต่อพระปณิธานนะครับจากภาคต่างๆพลาดไม่ได้ด้วยกับโชว์จากโตศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับ
ครับผม
ในวันพรุ่งนี้ก็จะอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาใช่ไหมพี่ปา
ใช่ครับ
นะครับ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเราว่างๆมาแถวนี้อยู่แล้วเข้ามาชมได้เลยนะครับ
ก็ ใช่ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆนะครับจาก I Am แล้วก็ True Fantasia นะครับทั้งน้องนนท์น้องแอนต้นพัชชาเบสและเนสนะครับ
ขอบคุณมากๆครับและ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะยังไงติดตามกันต่อขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับวันนี้เราลากันเลยละกันนะครับวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับกับงานก้าวตามพ่อสานต่อพระปณิธานครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ